อ่าโอเคนะคะเอาใหม่นะเอาใหม่ เริ่มบรรทัดใหม่กันนะคะ เริ่มบรรทัดใหม่กันนะคะบรรทัดที่สามอ่ามอ มอ
มอ
แอ
มอ
มอแอ
มอแอแมแม
มอแม่ไม่เอกแม่เออนอ
เอกแม่ นอ
อัม
อำ
นำ
นำไม่ น้ำ
น้ำแม่ แม่อะไรแม่น้ำเออเราอ่านเราอ่านสะกดคำเสร็จแล้วเราเอามารวมกันนะคะ
แม่นะ
คำต่อไปค่ะคำต่อไปใกล้จะจบแล้ว ต่อไปตัวอะไรคะตัวสีเหลืองตัวสีเหลือง
คออำคำ
คออำคำอ่าดีมากค่ะ แล้วอะไรต่อ
คอ
อ
คออูด
ู ดอ
พูด
พูดรวมเป็น
คำพูด
คำพูดดีมากเลยค่ะเยี่ยมมากต่อไปตัวสีเหลืองเหลือง สีเหลืองเหลืองของเรา
รอ
อู
อู
อูอู
รอ
รออูดอรูด
รออูดอลูด
อืม ตัวสีเหลืองอีกค่ะ
มอ
มอ
อา
อา นอ มออา มออามา มานอมาน
ม
มออานอมา
าน
มานไม้เอก มาเออรวมเป็น
ม่าน ลูดม่าน
เออรูดม่านใกล้จะจบแล้วค่ะต่อไป <laughs> ตัวสีเหลืองค่ะตัวสีเหลืองตัวนี้
งอ
งอ
อา
งออะไรคะ งออา
อา
งออางางานองาน
งอ
ใช่ไหมคะงออานองาน ตัวสีเหลืองอีกค่ะ
วอ อะรอวัด
เออรวมเป็นรวมเป็น
งานวัด
งานวัดอ่าสุดท้ายแล้วค่ะตัวสุดท้าย
อ อะ รอ
นออะดอนะ
นัด
เออ แล้วนออีกนออีกนอสระอะไร
นอ เอ
แอแอะ
นอ
แอะ
แอ
แนะ
แนะ
เออเป็น
นัดแนะ
นัดแนะอ่ะ เรามาดู ตัวหนังสือมันจะสีต่างกันเห็นไหมคะโกมล เห็นไหมคะมีสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองเห็นเปล่า
เห็นครับ
เห็นบรรทัดแรกเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไก่ กอไก่สีเขียวดอเด็กสีเขียว อ่าสังเกตที่สีนะคะ คำที่พิมพ์ด้วยตัวสีเป็นพยัญชนะต้นเห็นไหมคะ พยัญชนะต้น เขียนพยัญชนะตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะคะตัวที่เป็นสีฟ้าก็เช่นกันเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ตัวสีเหลืองก็เป็นพยัญชนะต้นทีนี้เราเรียนเรื่องอักษรสูงกลางต่ำไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ดูคลิปที่ครูส่งไปไหม ได้ดูไหมคะในไลน์ปสอง อ่ะดูหรือไม่ดูตอบในใจ อ่ะงั้นฟังนะคะกอไก่ดอเด็ก จอจาน ตอเต่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง พอจะคุ้นบ้างไหมคะ กอไก่จอจานดอชดาตอปะตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่าง เป็นอักษรกลาง กอไก่เป็นอักษรกลางดอเด็กก็อักษรกลาง จานอักษรกลาง ตอเต่าอักษรกลางเห็นไหมคะสีเขียวเป็นอักษรกลางหมดเลย ต่อไปขอไข่สอเสือ ผอพึ่ง ถอถุงหอหีบ อันนี้เป็นอักษรสูงนะคะอักษรสูง แล้วก็เป็นพยัญชนะต้นด้วยสุดท้ายเลยบรรทัดที่สาม มอม้านอหนูคอควายพอพานรอเรือมอม้างองูวอแหวนนอหนู นอหนู ทั้งหมดที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นอักษรต่ำ แล้วก็เป็นพยัญชนะต้นด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสะกด เราต้องพูดถึงพยัญชนะต้นก่อน เข้าใจที่ครูพูดไหมคะ อย่างคำว่าไก่ดำแล้วก็พูดกอก่อนใช่ไหมกอไอไก่ไก่ไม้เอกไก่แล้วก็ดออำดำเป็นไก่ดำ เรา
เข้าใจครับ
เข้าใจนะคะ เข้าใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ หนูก็ตามดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมอ่านหน้านี้ฟังด้วยค่ะโกมล อย่าลืมอ่านหน้านี้บันทึกคลิปให้ครูฟังด้วยนะคะโดยการอ่านเองนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องแล้วอ่านบันทึกคลิปส่งในไลน์ของป สองนะครับโอเคไหมครับ โอเคไหมครับโกมลโอเคไหมครับ อ่านให้คล่องแล้วบันทึก บันทึกบันทึกวิดีโอมานะครับสามบรรทัดเองได้ไหมคะโกมล
โอเคครับ
ได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ครับพูดมาเลย